แอนตาร์กติกาขั้วโลกใต้ แผ่นน้ำแข็งขนาดใหญ่เท่ากับทวีปเอเชีย มีอะไรอยู่ในนั้น มีอะไรซ่อนอยู่ ทำไม 50 กว่าประเทศทำสนธิสัญญาตั้งแต่ยุคสงครามโลกมาจนถึงปัจจุบัน ห้ามส่งทหารเข้าไป ห้ามเข้าไปทำอะไรนะครับ นอกจากการวิจัยนะครับ ก็คือ มันมีอะไรนะครับ เดี๋ยววันนี้หาข้อมูลมาให้เท่าที่จะหาได้เลยนะครับ ผมเชื่อว่าข้อมูลอะไรที่เป็น สิ่งที่ ลี้ลับแล้วก็เกินที่คนทั่วไปสามัญชนเนี่ย ไม่ควรจะรับรู้เนี่ยจะโดนลบข้อมูลนะครับ ผมเชื่อแบบนั้นนะ ผมเท่าที่หาได้เลยนะครับ วันนี้ก็จะมาตอบคอมเมนต์ของน้องด้วยนะครับ มหาสมุทรกำแพงขั้วโลกเนี่ยมันมีอะไรอยู่นะครับ ก็มีคำบอกเล่ามากมายเนาะเอาที่ได้ยินมานะครับ มีนกยักษ์มีเมืองอารยธรรมโบราณ มีเมืองที่มีสติปัญญา ขั้นสูง มีเทคโนโลยีทันสมัยอยู่ที่นั่นนะครับ ซึ่งนานาประเทศระดับบนๆเนี่ยนะครับเขารู้แต่เขาเก็บเป็นความลับระดับบนเลยนะครับ ความลับระดับชาติระดับโลก ซึ่งคนสามัญทั่วไปเนี่ย ไม่มีทางรู้ง่ายๆถ้าไม่ไปศึกษาไปสอดแสวงหาเองนะครับ ข้อมูลพวกนี้มักจะโดนลบอยู่แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็น UFO หรืออะไรก็ตามเพื่อลดการตื่นตระหนกนะครับ เอาแค่นี้ครับ เอาแค่แบบว่า อยู่ดีๆเนี่ย คุณได้ไปเป็น นายกแต่ไม่มีความรู้อะไร สติปัญญาไม่ถึงแล้ว คุณเอาเพื่อนคุณเข้าไป มันก็จะตีกันแย่งกันผลประโยชน์ต่างๆ มากมายนะครับ เนี่ยมันวุ่นวายครับ อย่างเวลาเกิดน้ำท่วมใหญ่นะครับ ส่งอาหารไปแย่งกันตีกันนะครับ มันก็มีให้เห็นเนี่ยแต่ละพื้นที่แต่ละประเทศมันมีความวุ่นวาย เพราะต้องเข้าใจว่าระดับความรู้คนเราเนี่ยมันไม่เท่ากันจริงๆนะครับ มันรับรู้เรื่องที่แบบเกินมนุษย์ทั่วไปเนี่ยมันจะเป็นปัญหาได้ เกิดความวุ่นวาย เกิดความกลัว ดังนั้นความลับเนี่ยจะมักจะโดนลบข้อมูล โดนปิดนะครับ เขาถึงมีการแบบรั่วไหลของข้อมูลนะครับ กลัวแบบโดนเก็บอะไรก็มีนะ ข้อมูลลับต่างๆ แอนตาร์กติกาเนี่ยนะครับ 50 กว่าประเทศนะทำสนธิสัญญาไม่เข้าไปยุ่งนะครับ ได้แค่วิจัยอะไรต่างๆนานา แล้ว ผมจะบอกให้ว่าทวีปแอนตาร์กติกามันใหญ่เท่ากับทวีปเอเชียมันใหญ่มากนะ ขนาดว่าประเทศต่างๆเขายังแย่งทรัพยากรกันเลย แย่งน้ำมันกัน ขนาดมีคนอยู่นะ มีเจ้าของประเทศอยู่แท้ๆมีคนอยู่แท้ๆเนี่ยเขายังไปรบราฆ่าฟันกันนะครับนะคนก็เสียชีวิตกันเยอะ เพื่อจะได้ทรัพยากรนะครับ ไม่ว่าจะเป็น น้ำมันทองแร่ธาตุต่างๆ เห็นไหม นับภาษาอะไรครับแอนตาร์กติกาครับ เรียบง่ายสงบไม่มีคนนะครับ แต่ทำไมไม่ไปแย่งอะไรกันนะแล้วไม่พอยังมาลงสนธิสัญญา ที่ ไม่ให้นานาประเทศ 50 กว่าประเทศเนี่ยหรือทั้งโลกเนี่ยเข้าไปยุ่งนะครับ นั่นแหละ ไม่ใช่ว่ามันหนาวมากเลยมนุษย์ไปไม่ได้ ผมจะบอกให้ว่า มนุษย์มันมีเทคโนโลยีไปได้ครับ ไปอวกาศก็ไปได้ หนาวแค่ไหนเขาก็มีเทคโนโลยีครับเขามีรถเขามีเครื่องบิน เขาสร้างโดมได้เขาสร้างโดมได้ความเร็วเอาเรือเอาเครื่องบินเอารถไปลงสร้างโดม เขาขยับขยายได้หมดแหละครับ แต่ว่ามันมีอะไรที่เกินอำนาจมนุษย์อะไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีหรืออะไรก็ตาม ขนาดคนเยอะขนาดว่ามีอาวุธอยู่ในประเทศนั้นเขายังไปรบไปแย่งเพื่ออยากจะได้มา เขายังทำเลย อันนี้มันเรียบมันไม่เรียบง่ายไม่มีใครมาอะไรอะเท่าที่สายตามนุษย์ทั่วไปเห็นอะ นั่นแหละลองคิดดูดี มันเรียบง่ายแบบนั้นเหรอ มันไม่มีมนุษย์เหรอ มันไม่มีสิ่งมีชีวิตเหรอ มันไม่มีอารยธรรมอะไรหรือเปล่า มันไม่มีอาวุธอะไรหรือเปล่าเหรอ ถึงไม่กล้าเข้าไปกันนะครับ ก็50กว่าประเทศเขารู้นะ ผมจะบอกให้ มีแต่พวกคุณนั่นแหละ และพวกเรานั่นแหละที่ไม่รู้ครับ แต่50กว่าประเทศหรือทั้งโลกเนี่ย ระดับบิ๊กผู้นำระดับรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรี เขารู้ครับว่ามีอะไร และเขาก็ลบข้อมูลตลอดนะครับ เอาล่าสุดนะครับ มีการถ่ายภาพจากอวกาศเนี่ยจากดาวเทียมเนี่ย เห็นพีระมิดอยู่แอนตาร์กติกานะครับ โดยวัดขนาดทุกอย่างแล้วเนี่ยเป๊ะๆองศาเป๊ะๆเลย ธรรมชาติไม่น่าจะสร้างเป๊ะๆได้ขนาดนี้ ธรรมชาติมันก็ต้องมีเอียง มีเบี้ยว มีคดมีโค้งครับ เขาก็จะหลอกคุณแหละว่าธรรมชาติสร้าง หาคำตอบอะไรไม่ได้ก็จะบอกว่าธรรมชาติสร้างไว้ก่อน เราคิดง่ายๆครับ นะเป๊ะๆเลยเป็นสามเหลี่ยมพีระมิดใหญ่มาก แล้วมีฐานเขาวัดออกมาแล้ว ฐานนี้เป๊ะสี่เหลี่ยมพื้นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเป๊ะๆประมาณนี้เลย อันนี้หนึ่งเรื่องนะยังพอมีภาพไม่เห็น แล้วก็อีกเรื่องนาซานะนาซาเนี่ยถ่ายรูปติดครับที่ แอนตาร์กติกาไปพบธารน้ำแข็งมันลอยอยู่ บนน้ำนะแต่ธารน้ำแข็งเนี่ยมันเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าเป๊ะมาก อารมณ์เหมือนให้คุณนึกเป็นเค้ก ที่เราตัดแต่ตัดเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะ ตัดใช้มีดตัดเค้กเนี่ยตัดตรงมาก แล้วอ่ะฉาบเรียบเลย เหมือนฉาบปูนแล้วเอาช่างมาฉาบอ่ะ นั่นแหละแผ่นน้ำแข็งแผ่นนั้นที่ผมเห็นภาพอ่ะที่เขาถ่ายติดอ่ะ มันเรียบแบบนั้นเลย และอย่างที่ผมบอกว่าอะไรเขาจะอ้างว่าอะไรรู้ไหมธรรมชาติสร้าง ขนาดว่าผมไม่ใช่ช่างผมฉาบปูนไม่เป็นเนี่ยผมสร้างยังไม่เรียบเท่ากับแผ่นน้ำแข็งนั้นเลย มันต้องมีฝีมือขนาดไหนอะธรรมชาติมีฝีมือมากเลยนะเรียบเป๊ะๆขนาดนั้น นั่นแหละเขาก็อ้างว่าธรรมชาติสร้างและลบข้อมูลบางครั้งลบไม่หมดไง เห็นคนไม่ค่อยค้นหาก็ไม่ลบแหละนะครับข้อมูลต่างๆพวกนี้มันไม่อยู่ให้เราหาหรอกครับมันหายากนะครับ นั่นแหละครับนะทฤษฎี วิเคราะห์ผมวิเคราะห์ให้ท่านไปลองคิดตามดูนะครับ เนี่ย ก็ไปตามดูก็ได้อย่าง ที่พี่พีทองเจือเข้าไปออกรายการกับเจแปนนะครับที่เขาเปิดไพ่เสี่ยงนะครับว่าที่นั่นมีอะไรไหมนะครับ เขาบอกเลยว่า เขาไม่ให้ยุ่งอ่ะเปิดมามีแต่ว่ามนุษย์เนี่ย ยุ่งไม่ได้หรอกนะมันเกินที่มนุษย์จะเข้าไปยุ่งโดยประมาณนี้นะครับแล้วก็50กว่าประเทศอ่ะเขายังยุ่งไม่ได้เลยนะ <laughs> มันมีอะไรล่ะครับเป็นเพื่อนสงสัยไหมล่ะ ทุกคนจะตอบว่าก็มันไม่มีอะไรไง มันไม่มีอะไร ไอ้ที่เราอยู่แต่ก่อนมันไม่มีอะไรหรอกครับ แล้วก็มาขุดมันแล้วก็มาเจาะมันได้อะไรครับ ทอง เงิน เพชร พลอยน้ำมัน สังกะสี ทองแดง เยอะแยะมากเลยยารักษาโรค แอนตาร์กติกาน่ะมีสัตว์มีฟอสซิลไดโนเสาร์นะเขาเจอฟอสซิลไดโนเสาร์ตั้งเยอะ อาจจะมีอุกกาบาตมากมายเลย มีธารน้ำจืด ขนาดใหญ่อยู่ใต้น้ำแข็งน้ำเค็มอ่ะ น้ำแอนตาร์กติกานะครับน้ำทะเลน้ำมหาสมุทรเนี่ยน้ำเค็มเนี่ยมีธารน้ำจืด มีภูเขาไฟที่ยังระอุอยู่ใต้น้ำแข็ง มีฟอสซิลมีกระดูกไดโนเสาร์ ไม่ว่าจะไดโนเสาร์แมมมอธอะไรเงี้ยเยอะแยะเลยมันทวีปใหญ่มากทั้งเท่ากับทวีปเอเชีย แต่ทำไมถึงไม่ไปค้นหาอะไรต่อ แผ่นดินที่เราอยู่เนี่ยอย่างประเทศไทยหรือประเทศอเมริกาญี่ปุ่นเนี่ย ถ้าไม่มีคนเลยเราเดินมาก็เหมือนแอนตาร์กติกาแหละโล่ง โล่งครับ นั่นแหละ ระดับใหญ่บิ๊กๆเขาก็โอ้ยจะรีบเจาะเลยจะรีบสร้างเลยจะเจาะหาน้ำมันจะนู้นอย่างนี้แต่ทำไมแอนตาร์กติกา ไม่ทำครับ ไม่ครับอย่างมากก็เข้าไปดูปลา นะครับไปเจาะน้ำแข็งดูปลาเห็นอะไรแปลกๆก็หนีแล้วบางคนก็เดทบางคนก็เดสมอลเล่นะครับ ไม่รู้เจออะไรบ้าง เวลาคนรอดมาเล่าให้ฟังคนก็ไม่เชื่อ เจอนกยักษ์บ้างแหละ UFO บ้างแหละเป็นจุดที่ เจอ UFO บ่อย นะครับ บริเวณที่ จริงๆอ่ะแถวๆเนี่ยมันมีอะไรแปลกๆอยู่แล้วแหละและคนเจอบ่อยคุณไปดูไปลองติดตาม มันมีช่องหนึ่งอ่ะที่เขาเป็นนักดนตรีที่เขาเล่นบนเรือ นะ นักดนตรี เล่นดนตรีบนเรือเรือสำราญ โอ้ยเขาแบบเจอ บรรยากาศสิ่งแวดล้อมอะไรแปลกๆเวลาเขาเดินทางไปแบบพวกทวีปขั้วโลกใต้พวกเนี้ย นะครับแอนตาร์กติกาหรือสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา ก็ทะเลก็จะมีความแปลก แล้วก็เมฆก็จะแปลกมันเหมือนแบบเป็นเมฆที่ไม่เหมือนเมฆทั่วไปอ่ะมันเหมือนสร้างมาบังอะไรบางอย่าง <laughs> อาจจะบังฐานทัพหรือบังจานบินอะไรก็แล้วแต่แต่เขาเล่าให้ฟังบ่อยมากว่าเขาแบบ เวลาไปทวีปพวกนี้นะมันจะแปลกแปลกหูแปลกตาครับแล้วจะเห็นอะไรแปลกๆนะก็มีนะอย่างเคยเดินเรือไปเขาเล่าให้ฟังอ่ะอยู่ดีมีเหมือนคลื่นแรงมากเลยกระแทกใต้เรือแบบรู้สึกได้เลยทั้งที่แบบน้ำก็นิ่งๆปกตินะแต่แรงสั่นสะเทือนเข้ามาบนเรือเรือใหญ่มากเลยนะเรือสำราญแบบขนาดชั้นนำอ่ะใหญ่มากอ่ะเนี่ย มันมีอะไรคุณอย่าคิดว่ามีแต่คุณนะครับนะคุณอย่าคิดว่ามีแต่คุณ ลองหาข้อมูลกันดูนะครับ